สวัสดีค่ะ ช่องเจนุชพาวิวนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรุ่นล้อ10นิ้วนะคะล้อ10นิ้วล้อ10นิ้วนะคะ แบตเตอรี่3ก้อนค่ะล้อ10นิ้วแบตเตอรี่3ก้อนค่ะ ตัวนี้มีอะไรกันมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ มีหน้าจอบอกแบตเตอรี่นะคะมีไฟหน้านะคะไฟหน้า มีไฟหน้า มีไฟหน้ามีแตรมีแตรนะคะมีแตร มีแตรนะคะมีแตร มีเบรกมีเบรก ค่ะ รุ่นนี้มีโช้คหน้ามีโช้คหน้า แล้วก็มีโช้คหลังนะคะ แล้วก็มีที่ซ้อนนะคะ เป็นรุ่นใหม่ค่ะเป็นรุ่นแบต3ก้อนรุ่นใหม่ค่ะ มีที่ซ้อนนะคะเป็นรุ่นใหม่มีที่ซ้อน แบตเตอรี่3ก้อนนะคะแบตเตอรี่3ก้อน แบตเตอรี่3ก้อนค่ะ แบตเตอรี่3ก้อนตัวนี้เป็นกล่องไฟนะคะลูกค้าที่เรียกกันว่ากล่องควบคุมนะคะเป็นกล่องไฟรุ่นนี้เป็นแบตก้อนสีเขียว3ก้อนนะคะแบตอย่างดีก้อนสีเขียวนะคะยี่ห้อนี้เป็นแบตอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีกล่องไฟนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดดู แบตได้แล้วก็เปิดสามารถเปลี่ยนแบตได้นะคะเราสามารถเปิดเพื่อ service ได้นะคะสายตรงไหนหลุดไหมฟิวขาดไหมเป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นฟิวขาดไหม ลูกค้าดูรุ่นล้อ10นิ้วเนี่ยลูกค้าดูดีๆนะคะมันจะมีรุ่นล้อ10นิ้วแบต2ก้อนแล้วก็ล้อ10นิ้วแบต3ก้อนนะคะ ลูกค้าสามารถสังเกตได้ยังไงสังเกตได้ที่อะแดปเตอร์นะคะตัวชาร์จสายชาร์จไฟตัวนี้นะคะ ถ้าสายชาร์จไฟเป็น36โวลต์แปลว่าเป็นแบต3ก้อนนะคะแต่ถ้า ที่ชาร์จเป็นแบบ24โวลต์เป็นแบต2ก้อนนะคะลูกค้าแบต2ก้อนก็จะถูกกว่านะคะเพราะเฉพาะราคาแบตก็ ลูกหนึ่งก็500 800แล้วนะคะแล้วแต่เกรดแบตนะคะตัวนี้เป็นแบบยางเติมลมค่ะยางเติมลมทั้งหน้าทั้งหลังนะคะเป็นรุ่นยางเติมลมหน้าหลังนะคะ แล้วก็ จะมี ที่พักเท้าสำหรับที่ซ้อนนะคะ เด็กจะซ้อนได้นะคะตัวนี้เด็กจะซ้อนได้ เด็กซ้อนได้ค่ะ เด็กซ้อนได้ถ้าสมมุติว่าตัวนี้มันแคบเกินไปเด็กเนี่ยซ้อนได้แต่ถ้าผู้ใหญ่อยากซ้อน ถ้ามันแคบเกินไปเราก็เอาตัวนี้ออกได้นะคะสามารถถอดออกได้ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ ประมาณ140โลนะคะประมาณ140โลนะคะนุชลองมาแล้วนะคะ140โล คนที่น้ำหนักประมาณ60-60ซ้อนกันได้นะคะ140โลซ้อนได้เลย ตัวนี้วิ่งได้ระยะทางประมาณ20กิโลนะคะ20กิโลโดยประมาณแล้วแต่น้ำหนักนะคะ20กิโลโดยประมาณแล้วแต่น้ำหนัก20ถึง25นะคะถ้าน้ำหนักน้อยก็ไป25ได้เลยนะคะ รีวิวรุ่นนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะเราจะรีวิวเป็นรุ่นๆนะคะลูกค้าเรียกร้องมาให้รีวิวเป็นรุ่นๆหน่อย ราคาก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 6,000 บาทนะคะไม่เกิน 6,000 บาทนะคะขอบคุณค่ะ
ถามตรงๆเธอก็ไม่รับรักทักแชทไปเธอก็ไม่ตอบหลอกขนาดนี้เธอก็ยังไม่ชอบแล้วจะให้ทำอย่างไร หรือว่าเธอมีใครอยู่แล้วแต่ฉันไม่ยอมกินเอ้าแน่นอนฉันหลงรักเธอจนทนหัวใจไม่ได้ โอมสละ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 อูสละอูโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูโอมลงหลุลงลูลงหลุลงลูลงหลุลงลูโอมปลาป้องปลาทูยำปลาดุกฟูยำปูทะเลโอมสละนังสละเนบางไอเบดาเธอละเขาโอมมีสองเรานั้นรักกัน โอมมีเธอรักฉันคนเดียวโอมเพียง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 ไม่ได้ด้วยเลขต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องคาถา จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอมาเป็นของฉัน โอมสละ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 อูสละอูโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูโอมลงหลุลงลูลงหลุลงลูลงหลุลงลูโอมปลาป้องปลาทูยำปลาดุกฟูยำปูทะเลโอมสละนังสละเนบางไอเบดาเธอละเขาโอมมีสองเรานั้นรักกัน โอมมีเธอรักฉันคนเดียวโอมเพียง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 ไม่ได้ ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องคาถา จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอมาเป็นของฉัน โอมสละอาสละอาสละแอสละแอสละอูสละอูโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูโอมลงลุลงลูลงลุลงลูลงลุลงลูโอมปลาป้องปลาทูยำปลาดุกฟูยำปูทะเลโอมสละนังสละเนพังให้เพเดเธอละเขา โอมมีสองเรานั้นรักกัน โอมมีเธอรักฉันคนเดียวโอมมีสองเรานั้นรักกัน โอมมีเธอรักฉันคนเดียวโอมเพียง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 